ส่วนผสมมีตามนี้ค่ะ ใส่ไข่สองใบ ตีไข่ก่อน ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ตีให้เข้ากัน ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์อีก
ทีละนิดแล้วก็ตีให้เข้ากัน แป้งสาลีอเนกประสงค์ เอาถ้วยวางก่อนก็ได้คุณ
อีกนิด
เอาวางก่อน
พอ
ตีให้เข้ากัน แป้งอันนี้ต้องทยอยใส่แล้วก็ตีให้เข้ากัน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวใส่นมสดลงไป
นมสด
ใส่นิดเดียว
ไม่ใส่หมด
ไม่หมดค่ะ พอแล้วค่ะ นั่นแหละ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้คือจะเป็นตัวชุบนะคะ เก็บไว้ชุบขนมปัง วิธีการนี้คือเสร็จแล้ว
ตัดขอบขนมปังค่ะ
ตัดเอาตรงที่แข็งๆออก ทั้งสี่มุมเลยนะคะ
ทำขนมปังให้แบนๆ ใส่ไส้กัน
อย่าให้โดนข้างๆ ให้มันอยู่กลางๆ ตัด เดี๋ยวจะห่อนะคะ ให้มันอยู่กลางๆ
เอาเยอะๆ
ไม่เอาจะไส้ปิ้น พอละ
ไม่เป็นไร ใส่ปิ้น ผ่าข้างๆ อันนี้ใส่แยมแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ
ทำเลยค่ะ ทาข้างๆ
อันนี้ใส่ชีสแล้วก็ทำเหมือนเดิม
เตรียมนำไปชุบทอด ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป ชุบเจ้าตัวที่เราได้ทำเอาไว้ แล้วนำไปทอด เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ กินกันเลย
อันนั้นไส้อะไรคะ
อืม อันนี้ที่มันมี
แยม
อยากแยม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ชีส ละลาย อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ
ให้ดูนิดนึง